จุดเทียนธูปที่หน้ารูป ต่อไปคุณโยมหันหน้าไปทางองค์พระนะจะได้กล่าวคำบูชาพระพร้อมๆกัน คุณโยมตั้งใจว่าตามนะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เดี๋ยวเจอคุณโยมหันหน้ามาทางพระสงฆ์เลยนะตั้งใจกล่าวคำถวายภัตตาหารเพื่ออุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว คุณโยมตั้งนะโมขึ้นสามจบพร้อมๆกันเลยจ้ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ต่อไปตั้งใจกล่าวคำถวาย อิมานิ มะยังพันเต มะตะกะภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะตะกะภัตตานิ ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มะตะกะภัตตาหาร พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมของบริวารเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
มะตะกะภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่ออุทิศกุศลให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ขอจงได้รับกุศล
ขอจงรับกุศล
และอนุโมทนาบุญ
และอนุโมทนาบุญ
ในมะตะกะภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้
ได้บำเพ็ญแล้ววันนี้
หากว่ามีทุกข์
หากว่ามีทุกข์
ขอจงพ้นทุกข์
ขอจงพ้นทุกข์
หากว่ามีสุข
หากว่ามีสุข
ขอจงได้รับ ความสุขความเจริญ
ความสุขความเจริญ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด
ยิ่งขึ้นไปเถิด
สาธุ หันธรรมยังตังคณิกาปัจเวคณาปาทังพนามาเส ปาติสังขายโยนิโสปินทปาตัง เสวามิ เนวะทวายนมันทายนมันทนายนวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมันสกายาสถิติยายา ยมิหิงสุกรติยาพระมจริยานุขหายา อิติปุรานันจะเวทนัง คามินวันทนังน อุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตา สุวิหารโรจาติ ต่อไปเป็นการประกาศอนุโมทนาเจ้าภาพ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะเจ้าภาพที่มาถวายภัตตาหารเพลในวันนี้เป็นคณะครอบครัวของนายวิทูลวิริยพร ประกอบด้วย โยมวาสนาวิริยพร นายธนากรวิริยพร นายนิธิโรธวิริยพร นางสาวรุจิลาวิริยพร นางสาวชูศรีรักธรรม นายธเนศวิริยพร นายธงชัยตั้งจิรกุล นางจารุภาสังคารม นางสาวสุมารีรักธรรม นางสาวสุดใจแก้วแดง เด็กหญิงภัทรนิตเปสตัญญี ต่อไปอ่านไม่ออกแล้วเด็กชายวริศวริศนันตั้งจิรกุล เด็กหญิงชนาธินาถตั้งจิรกุล ตั้งจิตบำเพ็ญกุศล อุทิศให้กับนายวิทูลวิริยพร และญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้ว มีนางกิมรักธรรม นายศรีรักธรรม นางสาวรุจีรักธรรม และญาติญาติทั้งหลายที่ได้ถึงแก่กรรมไปแล้ว สำหรับโยมวิทูลนี่ก็จะเสียครบรอบหนึ่งปีแล้วใช่ไหม หนึ่งปีนะในเดือนหน้าทำบุญก่อนได้ไม่เป็นไร โยมวิทูลเนี่ยปกติก็จะมาถวายภัตตาหารเช้ากับพระเณรเป็นประจำนะครับ หลวงพี่และหลวงน้าจะไม่ค่อยได้เจอ ก็จะมาถวายตอนเช้า แล้วก็โยมลูกชายก็เคยมาบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนพศเท่าไหร่จำไม่ได้ ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด ใช่ไหมที่มาบวชเป็นเณรภาคฤดูร้อน ห้าศูนย์ สองห้าห้าศูนย์ ปีนี้โยมวิทูลก็ถึงแก่กรรมไปครบรอบหนึ่งปี ญาติญาติก็มาทำบุญในวันนี้ จากนี้ไปพระสงฆ์จะได้บังสุกุลให้ และญาติโยมก็ตั้งใจกรวดน้ำรับพรสืบต่อไป ตั้งใจพิจารณานะครับ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมยิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสัง ปัสส โมสุโข กรวดน้ำเนี่ยแปลว่าให้นะโยมนะ เป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าสอนพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยฝันร้าย ฝันว่ามีเปรตมารบกวน แต่เปรตที่มารบกวนนี่ก็ไม่ใช่ใครญาติท่านนั่นแหละ ญาติท่านตายไปเป็นเปรต สาเหตุที่ไปเป็นเปรตเนี่ยเพราะว่า เมื่อชาติที่แล้วเนี่ยท่านเป็นพระมหากษัตริย์เหมือนกัน ท่านทำบุญที่หน้าวังท่านเนี่ย ทำทุกวันทุกวันทุกวันท่านก็คิดว่าเออพระก็จะเดินมาหาท่านเนี่ยไกล อย่ากันนั้นดีกว่าเราฝากเงินให้ญาติญาติเราที่อยู่ทางทิศทั้งสี่เนี่ยอยู่ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก ฝากเงินให้ญาติเนี่ยไปใส่บาตร พระจะได้ไม่ต้องเดินมาไกล ปรากฏว่าพอฝากเงินไปแล้วเนี่ย ญาติก็อม อมเงินท่าน เช่นสมมติให้ไปร้อยหนึ่ง ก็ไปถวายพระสักห้าสิบที่เหลืออม และพร้อมใจกันอมหมดเลยนะทั้งสี่ทิศเลย อมท่านจนจากกันไปจนตายจากกันไป ท่านก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ส่วนญาติญาติท่านนั้นเกิดเป็นเปรต ไปเกิดเป็นเปรตที่เราเรียกว่าเปรตพระเจ้าพิมพิสาร ก็เลยมาขอส่วนบุญขอกุศลว่า ไอ้สิ่งที่ทำล่วงเกินไปแล้วเนี่ยทำให้เขาต้องตกระกำลำบาก ก็เลยมาเข้าฝัน พระเจ้าพิมพิสารก็เลยไปหาพระพุทธเจ้าว่าจะต้องทำยังไงพระเจ้าบอกแล้วนะถวายภัตตาหารเพลไว้ถวายภัตตาหารพระซะ เสร็จแล้วก็ให้กรวดน้ำใช้คำว่าหลั่งทักษิโนทก การเทน้ำลงลงในเนี่ยโยมนะแปลว่าการให้นะ หมายถึงการให้ให้ในสิ่งที่จับต้องไม่ได้ก็คือหนึ่งให้ความสุขให้ความเจริญเช่นเราไปงานแต่งงานเนี่ย เราอวยพรบ่าวสาวแล้วก็ให้เข้าไป หรือให้อำนาจให้ในสิ่งที่จับต้องไม่ได้เช่นบุญ บุญนี่เราให้มองกันไม่เห็นจับมันได้ต้องไม่ได้ พระมหากษัตริย์ท่านจะมอบหน้าที่ให้เอกอัครราชทูตไปทำงานต่างประเทศเนี่ย ท่านก็หลั่งน้ำลงที่ศีรษะของเอกอัครราชทูตไป อย่างนี้ก็เหมือนกันเหมือนตอนที่พระเวสสันดรให้ช้างอ่ะ ก็หลั่งน้ำลงที่มือของตาพราหมณ์ที่มาขอช้าง สมัยก่อนไม่มีทะเบียนนะยกจากบ้านยกอะไรรถให้เนี่ยไม่มีทะเบียนให้ใช้วิธีหลั่งน้ำลง เพราะฉะนั้นคนไทยก็เลยนึกเอาวิธีนี้มาในการ บำเพ็ญกุศลเสร็จแล้วเนี่ยกุศลที่เราได้เกิดจากการให้เนี่ย เราก็ตั้งใจเลยไปว่าหลั่งน้ำลงไปแล้วก็นึกถึงบุคคลที่เราต้องการจะอุทิศให้ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำนี่ไปรินที่แผ่นดินต่อไป ซึ่งปกติสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นหลั่งน้ำกันที่นู่นเลยนะข้างนอกเลย ทีนี้พอทำแล้วมันประดักประเดิดพระก็นั่งสวดอยู่คนเดียวโยมก็ไปนู่นกันหมดนะ สมัยก่อนก็ต้องเป็นหลั่งน้ำที่พื้นดินเลย แต่สมัยนี้ก็มีถ้วยรองให้เสร็จแล้วก็เอาไปเทข้างนอกเพื่อความที่เป็นระเบียบเรียบร้อยดู จากนี้ไปโยมก็ตั้งใจนะอุทิศกุศลที่เราบำเพ็ญในวันนี้ ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วและผู้ที่ เราตั้งใจจะมอบให้นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโล สัตุมมาภวัตวันตรายโย สุขีทิ ยุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิ วุธาปจายโน จัตตารโอ วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังอายัญจะโคทาคินา นาสังคัมหิสุปฏิ ทีครัตตังหิตายาสถานาโส อุปกัป โส ยาติธัมโมจะยัง เปตานะปูชาจักตาอุราลาภลัญจะภิ นามโนปทินัง หิปุญญังปัสสุตัง ปะกันติรัตนาตยานุภาเว จัสสาธุขโลภพยา โส กาสตุจุปัตถวา คา อันตรายาปิวินาศ ตุอาเสสโต ชัยสิทธิทนัง โส ทิภ ภาคยังสุขังพลัง จะวันโน จะโภ คังวุฒิงชยสวัส สาจะอายุจะชีวสิทธิงภวันตุเต พมังคลังราคันตุสัพ วัตตาสัพพพุทธานุภาเว โสธีภวันตุเต พมังคลังลาคันตุสัพ สัพพธัมมานุภาเว นะสัทธาโสธีภวันตุเต พมังคลังราคันตุสัพ วัตตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นะสัทธาโสธีภ วันตุเต